สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล นะคะ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันพระ เป็นวันเกิดของอิราอุ๋งอิ๋งนะคะ รัตนาพรเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้ครูชุก็เลยมาไลฟ์แต่เช้าเลยนะคะ เพราะอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะครูชุเริ่มเล่าเลยนะคะ มาเม้ามอยเรื่องอีราอุ๋งอิ๋งกันนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะตอนหัวค่ำก่อนนะคะ ตอนประมาณทุ่มหนึ่งหรือ2ทุ่มนะคะ น้องนะคะไลฟ์สดนะคะ เอาตุ๊กตามานะคะ เขาเรียกว่าโอ้โหนะคะ เรียกกันซื้อโอ้โหตั้งตั้งตั้งเลยอะไรคุณชุดตั้งตั้งตั้งตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ ตุ๊กตาของแท้นะคะ มาประมูลค่ะ มาประมูลให้กับการกุศลนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ เมื่อวันนั้นก็ประมูลไปนะคะ เกือบครึ่งแสนนะคะ แล้วก็มาคืนนี้ก็ประมูลอีกนะคะ หารายได้นะคะ เอาตุ๊กตาของอีหลาที่พ่อแม่แม่ FC เนี่ยค่ะ มอบให้นะคะ อีหลาก็เอามาประมูลนะคะ แล้วก็นำรายได้นะคะ ไปทำบุญนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ โมทนาสาธุไปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ และวันนี้คืนเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนี้เข้าเที่ยงคืน เมื่อคืนนี้เข้าเที่ยงคืนนะคะ เป็นวันเกิดนะคะของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ วันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ เขาบอกว่านะคะ อายุน้องอุ๋งอิ๋ง 18 ปีบริบูรณ์นะคะ เขาเลยคุยกันว่าอะไรๆคุณชุพูดถึงตัวเลขอีกแล้ว ใช่ตัวเลขก็มาใช่ไหมคะ ตัวเลขก็มาหมายถึงว่านะคะ วันที่นะคะ น้องเกิดนะคะ วันที่ 13 อายุ 18 ปีบริบูรณ์นะคะ ทีนี้นะคะ โอ้โหนะคะ FC พ่อพ่อแม่แม่ก็เตรียมพร้อมเลยนะคะ ตีกันอะไร ตีเป็นตัวเลขกันเป็นแถวเลยนะคะ <laughs> ตีเป็นตัวเลขวันเกิดน้องนะคะ กับวันที่นะคะ อายุ 18 ปีเต็มนะคะ กับวันที่ 13 โอ้โห คิดเอานะคะ FC นี่ครูชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ เมื่อคืนนี้พอย่างเข้าเที่ยงคืนใช่ไหมคะ ตอนนั้นกำลังนั่งทำอะไรนะคะ มาลัยเงินแสนนะคะ โอ้โหนะคะ ช่วยกันทำอะไรเพื่อที่จะมอบให้อีลาอุ๋งอิ๋งในคืนนี้วันเกิดนะคะ น้องบอกว่าจัดไม่ใหญ่ค่ะ จัดไม่ใหญ่แต่ที่ไหนได้ โอ้โห ชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านนะที่หนองคูนะคะ จัดงานให้อีลานะคะ มีรถแห่ด้วย แสดงที่ไหน แสดงที่สนามกีฬา สนามกีฬานะคะ ที่บ้านครูหรือหนองคูนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เลี้ยงโต๊ะจีนด้วย โอ้โหนะคะ ช่วยกันกางเต็นท์กันนะคะ เพราะคืนนี้จะเป็นวันเกิดของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ ซุปตาน้อยของเรานะคะ ก็จะจัดงานวันเกิดกันในคืนนี้ ส่วนเมื่อคืนนี้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ พอย่างเข้าเที่ยงคืนใช่ไหมคะย่างเข้าเที่ยงคืนก็เป็นวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะเขาเรียกว่าช่อดอกไม้ช่อใหญ่คือช่อเงินนะคะ ช่อเงินของใครของพ่อกานต์ชัยหรือยายไรมอบให้กับอุ๋งอิ๋งนะคะ จากนั้นพออุ๋งอิ๋งรับนะคะ ช่อดอกไม้นะคะที่เป็นเงินนะคะโอ้โหใหญ่มากเลยนะคะ ส่งต่อให้แม่หน่อยเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าลูกสาวกตัญญูนะคะพอได้เงินมาปั๊บมันยื่นให้แม่เลยนะคะ ให้แม่รับต่อเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โอ้โหเค้กนะคะ เค้กมาเต็มเลยค่ะ เมื่อคืนนี้พ่อฮักแม่ฮักนะคะเซอร์ไพรส์น้องนะคะเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทั้งเค้กเลยนะคะ แล้วก็มีแม่อีกท่านหนึ่งนะคะ มาจากต่างประเทศนะคะ เพื่อที่นะคะจะนำเงินมามอบให้กับอีหลาอุ๋งอิ๋งในวันนี้นะคะ โอ้โหมาเค้กตึมเลยนะคะ จากนั้นพี่สาวคนสวยคือครูหมอนอิงนะคะ มอบอะไรเซอร์ไพรส์รู้ไหมคะ มอบแหวนทองคำให้กับน้องในงานวันเกิดนะคะ ส่วนพ่อนะพ่อนนท์นะคะพ่อนนท์แม่บีนะคะ โอ้โห ใจตรงกับครูหมอนอิงเลยค่ะ มอบแหวนวันเกิดเช่นเดียวกันนะคะ ให้กับอีหลาอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็แม่ฮักจากเมืองนอกนะคะ ที่ลางานบินมาหาอุ๋งอิงในงานวันเกิดวันนี้นะคะ นำเงินใส่ไปในเค้กพอน้องดึงใช่ไหมคะ น้องดึงเทียนนะคะ เงินก็ออกมาเป็นสายเลยค่ะโอ้ยเยอะมากเลยค่ะ ดึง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 ออกมาเป็นเงินทั้งนั้นเลยนะคะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังเมื่อคืนนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะคะ ได้ไปนะคะเขาเรียกว่านะคะ เกือบครึ่งแสนเป็นแสนเลยก็ได้นะคะเมื่อคืนนี้ขนาดออเดิร์ฟนะคะ แล้วคิดดูคืนนี้นะคะ จะได้มาไรเท่าไหร่ครูชุคิดว่าเป็นล้านแน่นอน ยังไงก็เป็นล้านนะคะ คืนนี้เพราะพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะรังไหลกันมากันตั้งแต่เช้านะคะ น้องก็ตื่นมารับแขกเมื่อเช้านี้น้องตื่นมารับแขกชงกาแฟให้กับพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวประมาณสายๆคงเพลเนี่ยแหละค่ะก็คงจะไปทำบุญที่วัดนะคะ ตอนนี้ครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวนะคะ ของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในยามเช้าวันนี้นะคะ พ่อแม่ก็พ่อแม่พ่อฮักแม่ฮักนะคะ ก็ไปเช่ารีสอร์ทนอนกันนะคะ บางท่านก็ไปนอนที่บุรีรัมย์นะคะ พอเช้ามานะคะขับรถมาหาอีหลาแต่เช้าเลยค่ะ ที่บ้านก็ตื่นกันมาเตรียมงานกันตั้งแต่เช้านะคะ เพื่องานนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ โอ้โห ช่วยกันทำอะไรมาลัยเพียบเลยนะคะทำกันโอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ มาลัยเยอะมากสำหรับงานวันเกิดปีนี้ และดูซิว่าบอสโจจะเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งอะไร เมื่อปีที่แล้วเซอร์ไพรส์เงิน1 ล้านนะคะ เมื่อปีที่แล้วบอสโจเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งด้วยเงิน1 ล้าน และปีนี้เรามาลุ้นกันว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ อะไรกับพ่อโจหรือบอสโจในคืนวันนี้และวันเกิดวันนี้นะคะ ส่วนพ่อนนท์ให้แล้วแหวนทองคำครูหมอนอิงให้แล้วแหวนทองคำแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC บรรดา YouTube ทั้งหลายนะคะ ที่หลงรักอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้มอบเค้กวันเกิดเมื่อคืนนี้มากมายเลยนะคะครูชูดูทุกคนค่ะนะคะ ไม่ลำเอียงนะคะ ใครถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งครูชูดูหมดละค่ะ แล้วก็ดูทุกคนนะคะ และเมื่อคืนนี้ขนาดป๋อมแปมมาช้าใช่ไหมคะป๋อมแปมมาช้าเขาจัดวันเกิดกันไปแล้วป๋อมแปมมานะคะ มาเมื่อคืนนี้นะคะ เที่ยงคืนกว่านะคะ ก็เซอร์ไพรส์น้องด้วยนะคะเซอร์ไพรส์ด้วยน้องอีกนะคะ ให้อะไรอ๋อเค้กน่ารักมากเค้กสวยน่ากินนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะเซอร์ไพรส์กันโอ้ยสุดๆเลยนะคะนี่แหละค่ะครูชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ เดี๋ยวครูชูจะมีบรรยากาศนะคะ ของค่ำคืนนี้มาเล่าสู่ FC ให้ฟัง และมีอยู่ช็อตหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งให้พรพ่อพ่อแม่แม่นะคะ บอกว่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และก็ร่ำรวยเฮงเฮงไปกับอีหล่าด้วยกัน โอ้โหซึ้งมากเลยนะคะคำนี้นะคะ น้องพูดว่าให้ FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ร่ำรวยไปกับอีหล่าด้วย สาธุสาธุกับคำพูดนี้ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ขอให้คำพูดนี้ปังๆรวยๆนะคะ และขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงเป็นซุปตาของนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซุปตาอีหลาน้อยปังปังปังรวยรวยรวยสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday to you ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือรัตนาพรหอมหวนในวันนี้ด้วยนะคะ และขอให้ท่านนะคะ ชมคลิปนี้ขอให้มีแต่โชคดีโชคดีเฮงเฮงรวยรวยไปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ คลิปนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ